หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการ งัดยาง Yamaha Mio นะครับ GT นะครับย้ำว่า GT 125 แล้วก็ตระกูล Yamaha TTX นะครับซึ่งเป็นยาง ว่าง่ายๆว่าเป็นล้อแม็กแบบขอบลึกนะครับซึ่งจะเป็นปัญหาในการงัดยากมากที่สุดนะครับ ซึ่งนะครับว่าตรงๆเลยนะครับงัดยากมากกว่าHonda Click Scoopy นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นยางเดิมติดมากับรถยางเบอร์ 110/70 นี่โอ้โห นะครับแทบไม่มีจุดให้เราล้วงมือเข้าไปดึงยางในเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นยาง ยิ่งยางแก้มเตี้ยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ นะครับยางก็ยิ่งแข็งมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแถมนะครับมาบวกกับ ยางขอบกว้างนะครับเพื่อนๆนะครับนี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับ จะทำให้เรานะครับ งัดยางออกไม่ได้หรือว่างัดยางออกยากเพราะว่าเราไม่สามารถ ทำให้ยางตกขอบได้นะครับแต่คลิปนี้นะครับมีวิธีการ ทำให้ยางตกขอบแล้วก็ทำให้เราสามารถงัดออกง่ายๆนะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะครับคลายจุ๊บลมเอาหัวสอนออกมาก่อน นะครับเพื่อนๆนะครับเอาจุ๊บลมคลายเอาหัวสอนออกมานะครับหลังจากนั้นก็คลายน็อตล็อกเบอร์12ออกไปนะครับเพื่อนๆหลังจากที่คลายน็อตล็อกนะครับเบอร์12ออกไปเราก็จะใช้นะครับ ตัว C clamp นะครับเพื่อนๆนี่ C clamp นะครับ ใช้ในการนะครับกดยางให้ตกขอบนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่เราก็จะ ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับวิธีการทำให้ยางตกขอบนะครับ นะครับก็จะบีบยางแบบนี้แหละนะครับ การบีบยางนี่ก็ไม่ใช่ว่านะครับจะทำได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า C clamp เรามันตรงนะครับเราจะต้องเอียงนะครับให้ด้านหนึ่งมันกดกับตัวยางนะครับเพื่อนๆนะครับไม่งั้นมันจะกดไม่ลงนะครับและวิธีการกดยางนะครับก็ต้องกดให้ติดกับขอบยางด้านในมากที่สุดนะครับเพื่อนๆไม่งั้นกดไม่ลงนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนกว่านะครับ ยางจะตกขอบนะครับบางทีก็เอาจนแฟบเอาจนยาง ยู่ยี่เลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆยางมันยืดหยุ่นได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ นะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปเรื่อยๆจนจะกว่าจะตกขอบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็นะครับ ถ้ายางตกขอบจุดจุดหนึ่งไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังมีหวังนะครับว่า จุดที่อยู่ข้างๆกันเราสามารถเอามือบีบตกให้ตกขอบได้นะครับยังมีความหวังนะครับเพื่อนๆอีกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนะครับว่า ยางเส้นนั้นนะครับขอบทรายไหมนะครับยางเส้นนั้น เป็นยางใหม่หรือยางเก่านะครับถ้ายางเก่าก็โอ้โหงานเข้าเหมือนกันนะครับถ้ายางเก่าบางทีเราอาจจะต้องทำการบีบสัก3จุดก่อนนะครับ ให้ยางตกขอบสัก3จุดก่อนนะครับแล้วเราค่อยใช้มือไล่ กดให้ตกขอบนะครับเพื่อนๆหลังจากตก ยางตกขอบไปแล้วนะครับฝั่งหนึ่งนะครับเราก็ย้ายมานะครับฝั่งที่2นะครับเพื่อนๆเราก็พยายามทำให้ตกขอบให้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ ใช้วิธีเดิมสูตรเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ เหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากที่ยาง เราทำให้ยางตกขอบไปแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็ อาจจะง่ายขึ้นมาแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องมือในการกดยางให้ตกขอบนี่งานจะเข้าเลยนะครับเพื่อนๆงานจะเข้าเลยนะครับ ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยงัด แรกๆเลยรถออกมาใหม่ๆผมเคยนั่งงัดอยู่1ชั่วโมงนะครับ นั่งงัดยางตัวนี้แหละ1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นยางเบอร์110มั้งนะครับที่มากับรถ 110/70 นะครับ แข็งเป๊กเลยนะครับงัดไม่ยอมตกขอบงัดไม่เข้าไม่ออกไม่ไปไม่มาละ นะครับจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ อันนี้เขาไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยางเบอร์ 90/90 นะครับเพื่อนๆยาง 90/90 ก็ แต่ว่ายี่ห้อนี้ขอบยางของเขาค่อนข้างจะหนานะครับเวลาบีบยางให้ตกขอบในพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ให้ยางตกขอบมันมีนิดเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ต้องใช้เทคนิคใช้ความพยายามกันสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่ทำให้ยางตกขอบไปแล้วเราก็งัดตามปกตินี่แหละนะครับเพื่อนๆงัดออกมาเลยตามปกตินะครับ นี่ก็งัดเหมือนเรางัดยางธรรมดาทั่วไปนั่นแหละนะครับเพียงแค่ว่าไอ้รถพวกนี้นะครับกลุ่ม TTX กลุ่ม Mio 125 นะครับเพื่อนๆกลุ่มของ สกูปปี้คลิก นะครับพวกนี้เขาจะเป็นแม็กเป็นล้อ ที่มีขอบกว้างๆนะครับเพื่อนๆกว่าที่เราจะดันยางให้ตกขอบเนี่ยมันยากนะครับถ้าเป็นเจอเป็นยางแข็งๆนี่การที่เราจะดันยางให้ตกขอบนี่มันยากนะครับเพื่อนๆนะครับช่างส่วนมากก็เลยเบื่อหน่ายมากเลยนะครับกับรถ 3-4 รุ่นที่ว่ามานี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ยังดีกว่าของ ตระกูลคลิกนะครับเพื่อนๆตระกูลคลิกนี่ คลิกสกูปปี้นี่ต้องได้ถอดสวิงอาร์มนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็จะยุ่งยากเข้าไปกันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับก็นี่นะครับ หลังจากที่เราถอดยางออกมาก็ลูบๆคลำๆภายในยางนะครับ พอลูบๆคลำๆก็มาเจอนี่แหละนะครับตะปูอันนี้ผมงัดออกมาแล้วนะ งัดออกมาเหลือนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับตะปูนิ้วหรือเปล่าเขาเรียกนะครับ การที่เรา เอาตะปูออกแล้วเราก็ต้องมาเช็คด้วยว่าตะปูตรงนั้นนะครับ มันทิ่มไปโดนล้อแม็กแล้วล้อแม็กเป็นรอยเป็นรอยบาดที่เป็นคมไหมถ้ามันคม ถ้าล้อแม็กมีรอยบาดเป็นคมนะครับล้อแม็กจะไป กัดยางในนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องทำการตรวจเช็คด้วยเด้อ นะครับเห็นไหมแต่พื้นที่ที่จะทำให้ยางตกมาอยู่ตรงกลางอ่ะ นะครับ พื้นที่ที่ตกลงมามันมีพื้นที่น้อยมากเลยนะครับ ตรงกลาง ถ้ายิ่งมาเจอยางขอบหนาๆนี่มันจะไม่มีพื้นที่ให้ลงมาเลยนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงนะครับ เนี่ยขอบด้านนอกเห็นไหมนะครับ ขอบด้านนอกที่เพื่อนๆเห็นน่ะนะครับ กว่าที่เราจะดันยางให้ผ่านขอบด้านนอกลง มาตรงกลางได้นี่ นะครับ มันยากนะครับเพื่อนๆเนี่ย จริงๆแล้วไอ้ล้อแม็กขอบกว้างแบบนี้นะครับ ออกแบบมาสำหรับ ใช้เป็น ยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับ แต่ถ้าเป็นรถผมเนี่ยผมจะคว้านรูตรงนี้เลย นะครับคว้านรูจุบลมแล้วก็เอา จุบลมเรเดียนมาใส่แล้วก็ผมก็จะใส่เป็นยางเรเดียนไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ นะครับมันก็จะง่ายกว่านะครับ เวลาปะมันก็จะปะง่ายกว่านะครับเพื่อนๆเวลาเหยียบ ตะปูทิ่มอย่างเงี้ยแล้วก็แทงไหมจะง่ายกว่าเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องเป็นต้องมางัดมาถอดแบบนี้นะครับ ถอดทีไรนะครับ ก็ วงล้อเป็นรอยแม็กเป็นรอยไม่ว่าจะหาอะไรรองก็เป็นรอยเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ ลำบากสักนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ยางในเข้าไปตามปกติแล้วก็งัดเข้าตามปกตินี่แหละนะครับ แต่เทคนิคในการงัดยางเข้าก็ต้อง งัดไปแล้วก็บีบยางให้ตกขอบไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ บีบยางให้ตกขอบทั้งฝั่ง ซ้ายและฝั่งขวานะครับเพื่อนๆก็ หาช่องหาจังหวะงัดให้ได้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ไปเรื่อยๆงัดแล้วก็ดันดันให้ตกขอบแบบนี้ นะครับ ไม่งั้นจะงัดไม่เข้านะครับ มัดไม่เข้างัดไม่ออกเลยนะครับ ถ้ายางไม่ตกขอบนะครับ จะต้องให้ยางตกขอบไปอยู่ตรงกลางเสมอนะครับเพื่อนๆตกจากขอบนอกนั่นแหละ นะครับ ก็งัดแบบนี้แหละ งัดเหมือนกับ รถทั่วไปนี่แหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้รถใหม่มันก็โอเคนะล้อแม็กมันก็งัดได้ดีอยู่ แต่ถ้าเป็น พูดถึงเรื่องในอนาคต นะครับ ไม่ใช่ว่าอลูมิเนียมมันไม่เสื่อมสภาพนะครับ พูดถึงเรื่องอนาคตเนี่ยถ้าเราไปงัดปั๊บล้อแม็กเขาแตกเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่มันก็เป็นเรื่องที่น่าขบคิด อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ เรื่องของปัจจุบันมันก็น่าคิดเหมือนกันถ้าวงล้อวงนั้นนะครับไปกระโดดหลุมมา มันล้าวในมา แล้วบังเอิญมายางรั่วเราไปงัดตรงจุดนั้นพอดีนะครับเราไปงัดตรงจุดที่มันล้าวพอดีมันอาจจะแตกก็ได้เพราะว่า ไอ้ยางพวกนี้มันแข็งนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ต้องระวังด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นก็ ทำการเติมลมนะครับเพื่อนๆในขั้นตอนของการเติมลมนะครับของ Yamaha Mio GT125 ให้เพื่อนๆระวังนะครับยางมันจะหนีบมือหนีบ ผ้าหนีบอะไรเรานะครับเพื่อนๆก็ นะครับให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่า ลักษณะการที่เราอัดลมเข้าไปยางจะขึ้นขอบเนี่ยมันจะมีเสียงดังลั่นเลยล่ะ นะครับเพื่อนๆ ก็ให้ระวังด้วยนะครับ ในขณะที่เราเติมลมนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆมันจะมีเสียงยางลั่นเวลายางดีดขึ้นขอบนะครับก็ ไม่ต้องตกใจให้ระวังเพียงแค่ว่าจะหนีบมือเราไหมแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ ขันจุบลมนะครับแล้วก็เช็ค แรงดันลมยางอีกรอบหนึ่งนะครับแรงดันลมยางก็เหมือนเดิมกับรถทั่วไปนั่นแหละนะครับ28 32 29 33ก็แล้วแต่นะครับข้างหลังใครจะเติม35ก็ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆนะครับเผื่อการบรรทุกหนักสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับ วิธีการนะครับเปลี่ยนยางในของ Yamaha GT125 คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ